สวัสดีแฟนๆ DaddyF Gaming ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม DaddyF Gaming กับเกม Cat Fantasy นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเล่นกิจกรรมเงาอาวรณ์ผู้วายชน โดยเล่นผ่านด่าน 50 ชั้นนะฮะ แต่ผมจะเล่นแบบเปิด auto แน่เปิด auto นะครับ วันนี้จะมาเปิด auto ให้ดูกันว่าจะผ่านไหม effect buff ที่ผมจะใช้นะฮะ F Defense ผมไม่เอา เดี๋ยวถอดออกก่อน ถอดออกให้หมดเลย ผมหาก่อน อันแรกเอาครับ ATK พื้นฐาน อันที่สองผมต้องใช้อัตรา Critical เพิ่ม ผมต้องใช้ Damage Critical Damage บทขยี้ Damage สุดท้าย โอ้ full damage เลยไหม มีอะไรบ้าง ATK พื้นฐาน 90% นะครับ อัตรา Critical 90% Damage Critical 180% Damage บทขยี้ที่สร้าง 90% และสุดท้ายเป็น Damage สุดท้ายที่สร้าง 90% นะครับ ผมจะเล่นแบบเปิด auto ให้เพื่อนๆดู ทีมที่ใช้เนี่ยมีฝน มีโรซ่ามัน มีมิกะ แล้วก็มีมิโนทาร่า ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ buff ที่ได้นี่ก็เป็น full buff เลยนะฮะ ATK 12% Defense 12% และ HP 16% นะครับ ตัวนี้ สัตว์เลี้ยงใส่ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ใส่อันนี้ ATK 8% นะครับ เปิด auto นะครับ เดี๋ยวจะไม่ตีเอง กด auto นะ นั่งคุยกันไปตีไปเรื่อยๆเรียบร้อยครับ ด่านที่ 46 turn แรกก็ monster ตายไปละ ทำไมผมถึงเอา critical มา มิโนทาร่าผมมา critical แค่ 44 cri น้อยมาก อัตรา critical น้อยมาก ตีไม่ค่อยติด cri เล่นไม่ค่อยมัน ก็เลยอัพอัตรา critical มาให้เยอะๆไปเลย ไปดูด่านต่อไปครับ มิกาออกไปปั่น มิกาออกไปตี มิกาก็ออกไปปั่นอีก ตบท้ายด้วยมิโนทาร่า เรียบร้อย <laughs> ด่านที่ 47 ผ่าน ต่อไปเป็นด่านที่ 48 นะครับ ใช้ทีมเดิม ยัง auto เหมือนเดิมนะครับ โอ้ โอ้ ปั่นไป มิกะปั่นไป ตบท้ายด้วยมิโนทาร่า เป็นไงฮะ 48 ผ่าน ไปด่าน 49 ก็ยังได้เปิดก่อนนะครับ 49 CP ด่านสุดท้ายต้องได้ขั้นต่ำ 1,200,000 ถึงจะได้เปิดก่อน monster นะครับ ตีตีปันปันนะครับ มิกะ ด่านที่ 49 ผ่านไปแล้วต่อไปเป็นด่านสุดท้ายด่านที่ 50 ใช้ทีมเดิม เปิด auto เหมือนเดิม ดูว่าจะผ่านบอสได้ไหม เห็นไหมครับที่ผมบอกว่า 1,200,000 อ่ะ ต้องให้มากกว่า 1,200,000 นะครับ เพื่อนๆ ถึงจะได้เปิดก่อนนะ ปั่นไป โอ้ตายไหมเนี่ย ไม่ตาย บอสยังยืนได้ ยังเหลืออีกเทิร์นนึง มิโนผมเละเป็นโจ๊กแล้ว <laughs> โดนเจ๊สวนเข้าไป เจ๊โรซามันยิงสวนไป ดับไปบอส โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเปิด auto กับไต่หอ 50 ชั้นในโหมดกิจกรรม เงาอาวรณ์ผู้วายชนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้กับช่อง DaddyF Gaming เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ